สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายนะครับ ผม ไทยก็ฮอตถูกดีมีมาตรฐานรุ่งนภานะครับ อ้าวสวัสดีครับป๋า โอ้ มื้อนี้ดื่มหยังนี่คาราบาวบ่
คาราบาว
โอ้ย ไปสิไปเฮ็ดงานอยู่ไสครับเนี่ย
นี่ละแถวนี้ละ
อืม คือว่าก่อสร้างไปรับเหมาบ่ครับเรื่องไหน
แม่น
เอารับเหมารับเหมา เฮ็ดอยู่ ใกล้ๆนี่แหละติ
ก็ว่าน่าเป็นมาสองโมง
โอ้คือว่าทา ว่าสิมาสองโมงทาทาหมู่ครับ พอดี ป๋าแล้วก็ มองนี่เป็นมองนั่งรอคอยนะครับ <laughs> รอคอยทีมงานของเพิ่นนะครับเพิ่นก็มาจิบขอบคุณป๋าหลายๆนะครับเนาะอ่ากสิทาทีมงานไปเฮ็ดกันนี่ครับ มื้อนี้ผมสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาชมนะครับ ป้ายสินค้าก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับทางบริษัทถูกดีนะครับ ก็ได้ส่งป้ายหมวดหมู่สินค้ามาดูสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ สิพาพ่อแม่พี่น้องป่องป้ายนะครับ มาชมนะครับ อ่า ถูกดีรถแรงนะครับถูกดีรถแรงนะครับแรงนะครับจริงๆนะครับ โปรเจ็ดวันนะครับวันนี้นะครับ หมวดหมู่แรกนะครับนะครับโซนแรกเลยนะครับโปรเจ็ดวันลดแรงนะครับป้ายเหลืองเรานะครับ ไปจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับอ่ะอันนี้เป็นโซนขนมครับพ่อแม่พี่น้องนะครับป้ายสวยงามนะครับขนม พาพี่น้องชมนะครับ โซนขนมนะครับ มาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับพอดีร้านถูกดีมีมาตรฐานรุ่งนภานะครับ ไซส์ L นะครับไซส์ L นะครับ เอามาข้างหลังวันนี้เออนมกล่องนะครับเนี่ยแต่ก่อนนี่บ่มีป้ายนะครับบ่มีป้าย ก็สิดูเป็นหลงเหลงแน่นะครับพอได้ป้ายหมวดหมู่สินค้ามากก็ดูสวยงามขึ้นนะครับดูเอ่อหน้าชมหน้าเข้า นะครับหน้าชมสินค้าขึ้นนะครับหมวดหมู่นมกล่อง มาเครื่องดื่มนะครับ เครื่องดื่มเฮ้านะครับมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ สิเป็นแต่ละโซนนะครับหมวดหมู่นะครับ ตัวไหนที่มันโบแล้วก็ดึงอัดเข้ามานะครับให้มันเต็ม นะครับ อ่าดอยคำอัดให้มันเต็มนะครับ ก็ มาอีกโซนนี้นะครับโซนนี้พี่น้องนะครับอ่า ของใช้เด็ก นะครับผ้าอ้อมนะครับนี่โซนนี้นะครับ มีป้ายแล้วดูสวยงามนะครับ อ่า มันนี้ก็เทิงท้ายเทิง นะครับตัวใดทีอันนี้เขาก็จัดเรียงให้มันออกมาเต็มหน้า นะครับ ที่มันโบไป พี่น้องปอปายก็สำบายดีนะครับช่วงนี้ก็โควิดนะครับก็สิเป็น เงียบๆแน่นะครับกับบ่เป็นหยังครับนะบ่เป็นหยังนะครับ อ่า บ่เป็นหยังครับ ช่วงนี้ เราก็สู้กันไปนะครับ สู้ๆกันไปนะครับ อันนี้คือหมวด หมวดหมู่เครื่องดื่ม ผ่านไปนะครับ อันนี้ก็คือ เครื่องปรุงนะครับเครื่องปรุงนะครับ เครื่องปรุงนะครับ โซนเครื่องปรุงเฮานะครับ มีป้ายแล้วสิดูสวยงาม ขึ้นนะครับ อ่า นี่ก็คือโซน เจ็ดวันลดแรงนะครับถูกดีลดแรงนะครับป้ายมากสวยงามได้เกิดนะครับ มีความสุขหลายๆนะครับมื้อนี้ผมก็สิ คลิปหน้าก็สิไทยให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันอีกเทื่อหนึ่งนะครับขอบคุณครับ